YimYamFamily
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูแย้มนะคะ จะมาจัดดอกไม้ให้พ่อบอมค่ะ ดอกไม้ครั้งนี้แปลกไปนะคะ
แปลกเหรอคะ แปลกตรงไหนคะ
เป็นกุหลาบที่เป็นสายพันธุ์ที่ตรงแค่ตรงขอบกลีบอะจะเป็นสีชมพู
โอ
นี่เลย้ค่ะ
ทุกทีอ่ะเราจะเห็นดอกกุหลาบทั่วไปก็จะเป็นสีแดงสีชมพูสีขาวสีอะไรต่างๆไปนะคะ แต่อันเนี้ยเป็นสีขาวตรงปลายเป็นสีชมพูนะคะ ทุกคนไม่ได้ย้อมสีนะคะ หนูยิ้มบอกว่าหนูยิ้มจะแกะมาให้ดูเลยค่ะ โอ้แม่ปุ๋ยได้จากโครงการหลวงมานะคะ คือ1ช่อเนี่ยค่ะ ทั้งหมดเลยนะ ราคา150 บาทนะคะ มันเป็นดอกกุหลาบที่แบบดอกใหญ่มากเลยนะคะ
และนี่คือสายพันธุ์ของมันเลยนะ เขาไม่ได้ไปดัดแปลงอะไรเลย
โอ้ ได้ไหมคะเนี่ย ระวังมันช้ำนะคะโอ้ยดอกเป็นดอกที่ใหญ่มาก แล้วก็ที่สำคัญโอ้ยระวังระวังระวัง ดึงออกดึงดึงดึงเอาไว้
นี่ค่ะ
ว้าวสวยมาก
หลังจากนั้นเราก็แกะช่อออก
โอ้ยเป็นดอกที่ใหญ่มากเลยนะคะแม่ปุ๋ยจะให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ
ตัดเลยแล้วกัน
ทุกคน นี่ค่ะ คือ ตรงสีชมพูค่ะ จะอยู่ตรงแค่ปลายๆของดอก
เดี๋ยวขอสักกีบหนึ่งได้ไหมคะ
แล้วก็เป็นที่ขอบ ของกลีบดอกเท่านั้นนะคะโอ
ขอกีบหนึ่งได้ไหมคะ มั้นยาวไปเราก็ต้องตัด
ใช่ค่ะ
ขอแป๊บนึงต้องหักดอกออกแม่ปุ๋ยขอกีบหนึ่งนะคะ
ค่ะมันยาวไป หนูย้ำจะเอาไปทำอะไรอะคะ
ใส่หนังสือค่ะ
อ๋อได้ค่ะ ดึงออกไปเลยค่ะ หนูย้ำจะทำหนังสือ เอาหนังสือมาให้ดูได้ไหมคะ เราทับยังไงคะ อุ้ย
ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอดูเลยค่ะ อะไรนะคะ
ตัดให้มันสั้นพอดี ถ้าเอาใบลงไปด้วยเดี๋ยวมันเน่า
โอ้
อย่างนี้เลยค่ะ
ใบเยอะเกินไปค่ะ แม่ปุ๋ยแนะนำว่าให้เหลือแค่ประมาณแบบ1
ใช่
ถึง 2 ใบเท่านั้น ดึงใบออกก่อนค่ะ นี่นะคะ
เท่านี้ใช่ไหม
นี่คือกลีบดอกนะคะ
เท่านี้ใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
แม่ปุ๋ยขอสักสองกลีบ
ค่ะ นี่คือกลีบดอกนะคะหนูยิ้มใส่ลงไปเลยค่ะ
ไม่มีหนามด้วยนะ
ฮะ
ไร้หนามเนี่ย
อุ้ย
หนาม
จริงเหรอ
กุหลาบไร้หนามด้วย
เขาน่าจะเอาหนามออกแล้วหรือเปล่า
แต่ไม่มีรอยหนาม
เอ้ยไม่มีหนามจริงๆ เป็นกุหลาบที่ไร้หนามเหรอ
ยาวไปไหม
ได้ค่ะ อย่างนั้นก็สวยเดี๋ยวเราจะตัดแบบทรงให้มันเตี้ยสูงเตี้ยสูงอย่างนี้ค่ะ สลับกันไปนะคะ
เอาเตี้ยเท่านี้
หนูย้ำกำลังแบบว่าใช้กลีบดอกนะคะ มาใส่ในหนังสือแล้วก็เอาหนังสือทับไว้อย่างนี้นะคะ
ด้านเมื่อกี้ที่ตัดไป
แล้ว มันก็จะทำให้กลีบดอกค่ะแห้ง
ยังได้อันดีๆแค่อันเดียวอยู่ดี
หนูแย้มมีตัวอย่างไหมคะเฮ้ย
สูงไม่เท่ากันพอทำอย่างนี้เสร็จแล้ว
ไม่เป็นไรแม่ปุ๋ยไม่อยากให้มันเท่ากันนะคะ มันจะได้เป็นพุ่มๆสวยๆค่ะ
แม่ปุ๋ยพอทำอย่างนี้เสร็จแล้วไม่ใช่ว่าจะเอาเก็บได้เลยนะคะ
ค่ะ อะไรนะคะ
ไม่ใช่ว่าจะเอาเก็บได้เลยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะได้เลยนะคะ
ไปไหนคะ
ไม่ใช่แค่ว่าจะเอาไปแบบ
อะไรต้องทำยังไงคะ
ไปวางค้างไว้ได้เลยนะคะ ต้องเอาไป
อ้าวไปไหนแล้วไม่ได้อธิบาย สวัสดีชีชีเลมัน เราต้องหาอะไรอู้ อันนี้คือ
ระวังนะคะเดี๋ยวมันขาดไปเยอะแล้วค่ะ
ได้ค่ะ อันนี้คือ สิ่งที่หนูแย้มทับมาเสร็จแล้วนานเป็นปีแล้วนะคะ กลายเป็น
เกินปีแล้วด้วยซ้ำค่ะ
ดอกที่แบบแห้ง อันนี้เป็นดอกกุหลาบที่เราดูดสีขึ้นไปนะคะ อู้มันจะหักแบบนี้เลยนะคะ
สีแดงเห็นหรือยังคะสีแดงกุหลาบสีแดงที่มันเป็นของจริงเลย นี่
อันนี้คือของจริงเลยนะคะ ไม่ได้ดูสีอะไรนะคะ
ไม่ได้ดูดสีตัดด้านนี้ละรอบนี่กระเด็นไปทั่วเลย
อุ้ยสวยค่ะ มีกลิ่นไหมขอดมหน่อยค่ะ มีกลิ่นแบบหอมๆอ่อนๆ แล้วหนูยังทำยังไงต่อในหนังสืออยู่ทางไหนคะ
นี่ค่ะอยู่ในนี้แล้วค่ะ
พออันนี้คือกลีบดอกอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ แล้วเราก็เอาของหนักๆมาทับหนังสืออีกทีหนึ่ง
ปิดก่อนนะคะปิดหนังสือก่อนแล้วก็
แบบนี้เลยอุ้ย
รอ
รอหน่อยทับไว้นานๆนะคะ
สักปีหนึ่ง
โอ้โห เจ๋ง เสียบลงไปเลยนะคะ
ให้มันเล็กๆบ้าง
ซึ่งแจกันของเรานะคะ ก็ควรจะใส่น้ำลงไปเพื่อที่ดอกกุหลาบจะได้อยู่กับเรานานๆค่ะ
ถ้าติดเกิน
แนะนำว่าในก้านนะคะ ควรจะมีใบแค่ 1-2 ใบนะคะ เสียบลงไปเลยค่ะ
มันเบียดกันมากอ๋อนี่ไง
โอเค อุ้ยมันแน่นมากเลยเหรอคะ
มันแบบไม่เท่ากันมันดูแปลกๆ
ตรงนี้ค่ะ ข้างหน้าค่ะ เสียบเลยค่ะ ได้ไหมคะ โอ้เหลืออีก1ดอกค่ะ
อันนี้ควรจะเป็นข้างหน้าเพราะมันเป็นเหมือนพี่ใหญ่ล้อมรอบมันเหมือนพี่ใหญ่ล้อมรอบ
อุ้ยอันนี้สวยจริง มีกลิ่นนะคะ หอมมาก หอม ปักตรงไหนอีกแน่นมากค่ะ ก้านใหญ่ๆ
ดูดิมันเหมือนมีพี่ใหญ่ล้อมรอบน้องเล็กมา
อ๋อ ตอนนี้คือเสร็จหรือยังอะคะ
เสร็จแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ สวยงามมาก ดูหนูแย้มได้ยินเสียงหนูแย้มไหมคะ หนูแย้มดุซีซี่ค่ะ เพราะซีซี่กัดอะไรไม่รู้เนี่ยเฮ้ย หนูยิ้มสวยมาก
มันมีเตี้ยสูง
หนูยิ้มลองยกขึ้นมาค่ะ ให้หนูอยู่นะ โอ้ยสวยจริง
เอาด้านนี้สูง
ตรงหนูแย้มบอกว่าด้านเนี้ยค่ะ หันควรหันตรงเนี้ยมาข้างหน้าเพราะว่าตรงข้างหน้ามันเตี้ยเห็นไหมคะ ตรงเนี้ย สวยมาก แล้วดอกกุหลาบนี้เราจะไปวางตรงไหนคะ
โต๊ะพ่อบอมค่ะ
โอเคค่ะ
นะตอนแม่ปุ๋ยจัดให้ก็สะอาดนะแต่แป๊บหนึ่งอาทิตย์เดียวรกเหมือนเดิม
<laughs> พ่อบอมโดนนินทาเลย <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยขอตัวไปเก็บกวาดก่อนนะคะ ใบไม้หล่นเต็มไปหมดเลย นี่คือดอกกุหลาบค่ะสวยงาม บ๊ายบายค่ะ